ถ้ามันขนาดนี้นอนอยู่บ้านไม่ต้องทำอะไรเลยไหมให้มันอดตายกันไปเลยหนึ่งหนี้นอกระบบไม่หมดไปสองคนไทยไม่หายจนมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีกี่โมง
เมื่อก่อนเติมวันละ100เองครับก็ขับได้ทั้งวันทุกวันนี้ก็เติมเกือบ200แล้วครับก็ขึ้นมาเท่าหนึ่งครับ
ไอ้ที่ชาวบ้านเขาต้องการจริงๆอ่ะมันกลับแพงขึ้น
600แล้ววันไหนหาไม่ได้คือว่าเราต้อง
เหนื่อยเพิ่มเป็นเท่าตัวนะกว่าจะได้ยอดอะไรเงี้ย
ก็ไม่ค่อยโอเคครับแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้มีกินอาจจะมีกินนะครับแต่ว่ามันไม่มีเก็บไม่มีอะไรหรอกครับใช้ชีวิตไปวันๆอย่างเงี้ยครับ
จะช่วยได้ยังไงดอกเบี้ยก็ไม่ลดกี่โครงการมาผมไม่เคยสนใจเลยเงินแจกเนี่ย
แล้ว400ทำอะไรได้
คนจนนี่แทบจะไม่ต้องเกิดเลย
มันก็พออยู่ได้อยู่อย่างลำบากแหละ
ต้องทำยังไงคนจนระดับนี้ให้มันขึ้นอยู่ระดับกลางประเทศนั้นเจริญ
ถ้าเราไปกินกาแฟแก้วละ80 90อย่างนั้นเราก็ไม่พอ
ไข่ตอนนี้100 กว่าบาทแล้วนะน้องมาม่า7 บาทเมื่อก่อนเรากินกันไม่ถึงค่าไฟเพิ่มค่าน้ำเพิ่มน้ำมันลิตรละ40ทองบาทละ 40,000 แต่ค่าแรงอ่ะ361 บาท
มันเพิ่มทุกอย่างแต่ยอดขายลดลงนะคนน้อย
สูงขึ้นค่ะอย่างละ20 บาท10 บาทอะไรเงี้ย
เมื่อก่อนเติมวันละ100เองทุกวันนี้ก็เติมเกือบ200แล้วครับก็ขึ้นมาเท่าหนึ่งครับ
ผมเดินทางรถสาธารณะที่ผมเห็นเนี่ยคนจนน่าสงสาร
ข้าวของอ่ะขึ้นขึ้นขึ้นรายได้มันไม่เพิ่ม
ไม่พอด้วยต้องทำเหนื่อยเพิ่มเป็นเท่าตัวนะกว่าจะได้ยอดอะไรเงี้ย
เราขึ้นไม่ได้ลูกค้าไม่กินทำอะไรก็น้อยลงรายได้มันได้น้อยรายจ่ายมันเยอะกว่าเยอะมันก็พออยู่ได้อยู่อย่างลำบากแหละ
โอ้วันละ500-600ไม่พอบุหรี่เหล้ายาปลาปิ้งก็ไม่เคย
อยู่บ้านนอกบ้านนาเขาอยู่ได้เก็บผักหาปูหาปลาอย่างน้องๆอยู่ในกรุงเทพน้องทำไงข้าวเดี๋ยวนี้20 บาทไม่มีแล้วนะตามสั่งไข่ดาวด้วยก็60-70 รายได้361 บาทใช้ไปวันๆก็หมดแล้วเสร็จแล้วค่าห้องอะทำไงกู้นอกระบบ
เนี่ยผมขายของ100 กว่าบาทอย่างเงี้ยคนมันมีเงินซื้อแต่เดี๋ยวนี้100 กว่าบาทนี่คนคิดแล้วคิดอีกขายยากขึ้นคนมันไม่รู้จะไปเอาเงินตรงไหนไง
ทุกสิ่งทุกอย่างก็แพงหมดนะครับข้าวกินวันหนึ่งกว่าจะหมดวันก็200-300ได้ครับเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงแล้วก็ทำได้เท่านี้ครับ
วันไหนหาไม่ได้คือว่าเราต้อง
ค่าแรงขึ้นมาเท่าไหร่ขึ้นมากี่บาทขึ้นยังไม่พอจะซื้อไข่เลย
ไอ้400ไม่พอแน่นอนเลยเดี๋ยวนี้กินอาหารมื้อหนึ่งอ่ะเกือบ100แล้วคุณคิดดูนะถ้าคนกิน3มื้อพวกเข้าบ้านอยู่อะไรด้วยนะจบ
มีกินอาจจะมีกินนะครับแต่ว่ามันไม่มีเก็บไม่มีอะไรหรอกครับใช้ชีวิตไปวันๆอย่างเงี้ยครับ
ประเทศไทยเราน่ะคนจนอยู่แค่นี้คนกลางอยู่แค่นี้คนรวยก็อย่างนี้ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นประเทศที่คอร์รัปชันคนจนนี่แทบจะไม่ต้องเกิดเลย
เพราะฉะนั้นพอเงินไม่เพิ่มมันอยู่ไม่ได้ชาวบ้านมันดิ้นรนอ่ะกู้นอกระบบกู้ยืมมันไม่มีทางหมดไปหรอกนี่นอกระบบการเป็นหนี้เพิ่มขึ้นยังไงมันก็เพิ่มขึ้นแน่นอนก็พี่เป็นคนจนพี่ก็ต้องแก้คนจนถ้าคนจนคนรากหญ้าพวกเราชาวบ้านตาสีตาสาเก็บปูหาปลาเขาเงยหัวขึ้นมาได้เขามีกินมีใช้อยู่ได้วันหนึ่งเงินเขาเหลือเขาก็ซื้อรถเก๋งรถเบนซ์BM เศรษฐกิจมึงก็โตเองอะตอนนี้คนรากหญ้า ยังถอนหญ้ากันอยู่เลยอ่ะเขาจะเงยหัวขึ้นได้วันไหนอ่ะ
500ก็น่าจะโอเคอยู่อย่างน้อยนะ
น่าจะ600อะพอ <laughs> นะน่าจะดีกว่า
ประมาณทั้ง600อ่ะเราก็จะมีกินแล้วก็มีเก็บ
เขาบอกว่าขึ้น600ไม่ใช่เหรอ600ถึงยังอ่ะ
ยังไม่ถึง
ค่าแรง600แล้วการลงทุนจะอยู่ยังไงเพราะเขาก็แย่น้ำไฟเขาล่ะค่านู่นค่านี่เขาล่ะมาเจอค่าแรงเราอีกล่ะเขาก็ไปหาประเทศที่แรงงานถูกอ่ะใช่ไหมฐานการผลิตเขาอ่ะยังไงเขาก็ได้
โจรในประเทศไทยคือโจรลูกเดียว สิงคโปร์เนี่ยพวกรากหญ้าเงินเดือนอย่างน้อยๆประมาณ 40,000 บาท ถ้ารัฐบาลทำให้คนจนพวกหาเช้ากินข้ามได้เดือนละ 40,000 บาท มันจะตัดปัญหาทุกอย่างเลย
อย่างแบงค์ชาติให้ลดดอกเบี้ยไม่ลดและคนเดือดร้อนคืออะไรพวกก่อสร้างสร้างบ้านมาคนกู้กู้ไม่ผ่านและใครจะเอาเงินไปซื้อแล้วที่แบบว่ามีบัตรเครดิตไปเข้าคลินิกแก้หนี้ปุ๊บติดบูโรเท่าไหร่8 ปีมันจำเป็นไหมตั้ง8 ปีอะ
รัฐบาลไทยเนี่ยต้องทำยังไงคนจนระดับนี้ให้มันขึ้นอยู่ระดับกลาง ประเทศนั้นเจริญจะน่าอยู่กว่านี้มากเลย อาชญากรรมจะลดทันที พอเขากินดีอยู่ดีเขาก็ไม่อยากทำผิด
ก็คือเขาไม่เคยลงมาไงเขาก็พูดได้ดิเงินใช้เงินขนาดไหนจะหมดแต่ชาวบ้านน่ะมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีกี่โมงพี่เป็นประชาชนคนหนึ่งประชาชนรากหญ้าเลยอย่ามาหยิบยื่นความเป็นนู่นเป็นนี่ให้พี่กูไม่ได้เป็นอะไรเลยมองตรงๆคือพี่คนหากินไม่ได้ร้อนเงินน่ะตัวพี่ไม่เคยร้อนเงินนะพี่อยู่ได้แต่ทุกวันที่พี่ทำพี่ต้องการเงินสิ่งที่คู่คุณเข้ามาพี่อยากให้มองแก้ปัญหาคนจนแก้ปัญหาให้ตรงจุดเข้ามาดูเลยเฮ้ยมึงจนยังไงบ้านนั้นมันจนจริงไหมบ้านนี้มันจนจริงไหมเฮ้ยมันจนจริงนี่จนหายเลยต้องช่วยแล้วมันสามารถทำได้แต่เขายังไม่ได้ทำไงเอาไปเลยผู้ใหญ่กำนันเนี่ยอสมเนี่ยที่แบบกู้กันกระจุกกระจายเนี่ยมันมีอะไรหรือเปล่าคนชาวบ้านอ่ะเขาไม่ได้เป็นอสมเข้าไม่ถึงไม่ได้เป็นญาติโกโหติกาก็ไม่มีสิทธิ์กู้ชาวบ้านเดินไปธนาคารน้ำร้อนลวกไปเลยเดินไปกู้1,000ธนาคารก็ถามว่ามีหลักทรัพย์อะไรมีที่นาไหมมีโฉนดที่ดินไหมถ้ามีเขาไม่มากู้มึงหรอก1,000อะค่ะทุกวันนี้ทำงานหาเงินเติมน้ำมันลิตรละ40เติมน้ำมันไปทำงานทำงานก็เอาเงินเติมน้ำมันน้ำมันก็ไปทำงานมันอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยถ้ามันขนาดเนี้ยนอนอยู่บ้านไม่ต้องทำอะไรเลยไหมให้มันอดตายกันไปเลยหนึ่งนี่นอกระบบไม่หมดไปสองคนไทยไม่หายจนไหนๆท่านก็เข้ามาบริหารแล้วเนาะสิ่งที่ทำอ่ะคิดว่าท่านทำได้อยากให้แก้ไขลงมาเลยคนจนอ่ะเอาจนจริงๆเอาจนแบบจนแน่ๆจนแท้ๆจนแท้แน่นอนเลยแก้ได้คือทำขึ้นมาเลยแบบอย่างน้อยก็ให้มันเห็นมั่งว่าทำ น้ำมันทำไมแพง พี่งงน้ำมันทำไมแพง